ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เช้าวันจันทร์ที่สอง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้ากันยายนหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาออก ครับสี่เก้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับเลขล่างก็ออกสี่ศูนย์เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นงวดแรกของเดือนตุลาคมเนาะครับเนาะ ครับของอาจารย์เซียนคนริมทาง งวดที่ผ่านมาก็หลุดไปเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ก็บ่ว่ากันนะครับก็มีเขามีหลุดเนาะครับเนาะ แต่ว่ามีสี่หนึ่งนะครับเนาะอาจารย์ได้มา สี่หนึ่ง เรียกมันออกสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ครับก็ เอาธรรมดาเนาะครับเนาะมีเขามีหลุดนะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับเนาะอาจารย์เพิ่นก็ได้ส่งใหม่แล้ว นะครับ วันจันทร์ที่สอง ตุลาคมสองห้า หกหกนะครับ เซียนคนริมทาง บนวิ่งรูดนะครับ มีโทรศัพท์ก่อน เจ็ดกับแปดนะครับ มั่วๆ ซ้ำนี่ก็ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับเบิ่งอาจารย์จับคู่นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง นะครับมีตัวกันนะครับอาจารย์ให้มาตัวกัน เจ็ดสอง แปดสองนะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะครับเนาะอาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง ครับเน้นสี่หางนะครับ ส่วนตัวกันกับเจ็ดสองแปดสองนะครับเนาะ ครับเอาเบื้องล่างครับ ล่างวิ่งรูด ห้ากับหก ครับ ครับส่วนจับคู่ก็มี หลักสี่นำเนาะครับเนาะ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง หกสองนะครับ ส่วนตัวกันนะครับเด้ออาจารย์ไหนมาตัวกัน ห้าศูนย์ หกศูนย์นะครับ
ได้อยู่ลูก ได้หมดแล้วบ่มีเงิน
ครับ เบื้องต้นเน้นเนาะครับเนาะอาจารย์เพิ่นเน้นให้ เน้นห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง หกสอง ครับอาจารย์มาเน้นสี่หางเนาะครับเนาะ ซ้ำนี้นะครับ นี่ครับอาจารย์ก็ติดธุระเพิ่งส่งมาเนาะครับเนาะกับ บ่มีเวลา <laughs> ครับบนวิ่งรูดเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเน้นเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งบนนะครับกันเจ็ดสองแปดสองนะครับ ครับส่วนล่าง รูดห้ากับหกนะครับ แต่ว่าจับคู่ก็มีหลักสี่ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง หกสอง เน้นห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง หกสอง กัน ห้าศูนย์ หกศูนย์ นะครับ คนริมทางเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆนะครับ เด้อ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้ เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำนำเลยนะครับเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับขอให้สุขๆมันๆกันมื้อนี้นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม